ยังวนเวียนอยู่กับ ของมีรูนี่แหละครับ ในเรื่องของปลั๊กไฟครับวันนี้ของผม มันหลวมครับใช้มาหลายเดือนแล้ว จะมารื้อเช็คซ่อมให้ดูนะครับวันนี้ว่าเราจะมาแก้ไขกันยังไงมันหลวมครับ งัดเลยนะครับ ปลั๊กไฟก็มีขานะครับขาดขาไม่ได้ครับ มีรูก็ต้องมีขา ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กแบบเสียบล็อกนะครับรุ่นใหม่หรือว่าแบบ รุ่นเก่าแบบนี้ ก็หลวมได้เหมือนกันครับถ้าเกิดว่ามันหลวมแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเรา มีปัญหานะครับ ขั้วละลายไหม้ด้วยนะครับไม่ปลอดภัยนะครับเรื่องของ ปลั๊กหลวม ไม่ดีสักอย่างนะครับอะไรที่มันหลวมๆยกเว้นประตูครับ ประตูนี้ครับไม่ได้ครับต้องหลวม ไม่งั้นเข้าบ้านไม่ได้นะครับ นี่แหละครับงัดออกมาก็จะมีสลักล็อกไว้อยู่ประมาณนี้ เสียบแล้วหลุดแผะหลุดแผะนะครับ ต้องขยับแล้วขยับอีกไม่ดีนะครับปลั๊กไฟต้องแก้ไขหรือไม่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับผมมีคลิปเปลี่ยนปลั๊กไฟนะครับถอดออกหน้ากากยังไงก็เข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ ภาพไว้ท้ายคลิปนะครับ วิธีการเปลี่ยนปลั๊กไฟแล้วก็สวิตช์ แต่วันนี้จะมา แก้ไขในส่วนของที่มันหลวมก่อนนะครับนี่ครับ ขอขอบคุณ ท่านที่ติดตามแล้วนะครับแล้วก็ ท่านที่เข้ามารับชมใหม่ก็รับชมไป พร้อมๆกันนะครับ ว่าผมจะแก้ไขมันยังไง นี่ครับ ด้านล่างก็คือ ส่วนที่สายไฟเข้าเนาะ น็อตที่ขันก็ขึ้นสนิมแล้วครับ ใช้คุ้มจริงๆครับปลั๊กตัวนี้เป็นปลั๊กกราวคู่นะครับ นี่ อันนี้ก็คือ ที่ขันล็อกในส่วนของสายไฟที่ต่อเข้ามา มันอ้าออกนะครับสังเกตดูนะครับรู มันจะมีอยู่ทั้งหมด3ส่วนนะครับขาที่จะล็อกตัวปลั๊กตัวผู้ที่เราเสียบเข้าไปนี่ เห็นไหมครับ มันหลวมจุดนี้นะครับ ปลั๊กแบบนี้นะครับปลั๊กตัวผู้แบบนี้ต้องขยับขึ้นมานะครับเพราะว่าเสียบบางทีเลยนะครับเลยล็อก บางทีถ้าเสียบลึกไปเนี่ยมันก็จะไม่ติดนะครับไอ้ปลั๊กประเภทแบบ อย่างเงี้ยนะครับ ต้องขยับขึ้นมานิดนึงครับ เราทำมาไว้สำหรับกันมันดูดเรานะครับแต่ว่าปัญหาก็คือบางทีเนี่ยเราเสียบลงไปลึกเนี่ยมันจะเลยตัวที่ล็อกนะครับ เลยตัวที่หนีบในส่วนของโลหะนะครับปลั๊กแบบเมื่อกี้นะครับ หนีบเข้าไปแบบนี้ครับ แก้ไขได้ครับไม่ยาก ถอดออกมาครับ ไม่ให้ ชิดกันมากนะครับให้ พอประมาณนะครับเดี๋ยวชิดกันมากเดี๋ยวเวลาเราเสียบเรามันจะ เสียบไม่เข้านะครับดันไม่ลงอีก ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นปลั๊กแบบนี้ก็คือ จะดีกว่าแบบเมื่อตะกี้นะครับ เมื่อรื้อออกมาแล้วก็ เสริมแต่งนิดนึงครับ ผมมีวิธีแบบนี้ครับ คือถ้ามันแน่นแล้วมันจะไม่มีปัญหานะครับมันก็จะไม่หลวมไม่ละลายนะครับในส่วนของปลั๊กไฟ ปัญหาที่มันหลวมละลายไหมเนี่ยก็คือมันหลวมนะครับมันไม่แน่นนะครับกระแสเดินไม่สะดวก มันก็เลยทำให้ปลั๊กตัวผู้หรือว่าเต้ารับตัวเมียของเราเนี่ยมันไหม้ละลายนะครับอันตรายนะครับ เราจะทำยังไงให้มันแน่นนะครับ ผมจะหา นี่ก็คือรองเท้านะครับ มันเด้งได้นะครับดูให้ดีๆนะครับ นี่เวลาเราเสียบเข้าไปมันก็จะดันนะครับเวลาเราถอดออกมามันก็จะดันออกมา ผมก็จะเสียบเข้าไปทุกมุมเลยครับ แต่ว่าไม่ต้องใหญ่มากนะครับยังไงก็ให้ ปลั๊กตัวผู้ที่เราจะเสียบให้มันเสียบเข้าไปได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเสียทีนี้ก็คือ คงจะยากครับอีกนานครับ ทีนี้แน่นแน่นอนครับเผลอๆต้องใช้อะไรดันไว้นะครับถึงจะดึงปลั๊กตัวผู้ออกมาได้นะครับ สิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันหนีไม่พ้นของมีรูครับ ของมีรูกับมีขาครับ มันต้องเสียบต้องดันครับนี่แบบนี้ แต่ปลั๊กตัวผู้บาง อย่างนะครับบางยี่ห้อของเครื่องใช้ไฟฟ้ามันก็จะมีรูเล็ก ขาเล็กขาใหญ่นะครับ ต้องดูให้ดีๆนะครับถ้าเสียบไม่เข้ายังไงต้องหมุนตัวปลั๊กตัวผู้นะครับเพราะว่ารูของปลั๊ก มันจะมีรูเล็กรูใหญ่นะครับ รูเล็กก็จะเป็น รูที่มีไฟนะครับตามมาตรฐานนะครับแต่บางทีก็อาจจะเป็นดินก็ได้แล้วแต่นะครับไม่แน่นอน แล้วแต่ช่างการต่อแล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเสียบไม่เข้าจริงๆให้หมุนนะครับกับปลั๊กตัวผู้ ถ้าดันเข้าไปฝืนเดี๋ยวมันจะหลุดออกจากหน้ากากมันนะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะมีรูเล็กรูใหญ่นะครับ ตามมาตรฐานที่เขาผลิตออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบเข้าไปที่เดิม ใส่ขาเข้าไปที่เดิม ใช้ได้อีกนานครับ ทีนี้ไม่ต้องไปซื้อตัวใหม่นะครับ โดยส่วนมากปลั๊กจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของมดนะครับ ไม่เหมือนสวิตช์ คลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ถอดสวิตช์ออกมา ทำความสะอาดมดเข้านะครับ เข้าไปชมได้ที่คลิป ท้ายวิดีโอนี้นะครับ ผมจะ วางรูปคลิปไว้ให้ดูนะครับ แตะเข้าไปดูได้นะครับ การแก้ไขในเรื่องของ สวิตช์ติดๆดับๆมดเข้านะครับ ก็ถอดออกมาทำความสะอาดได้แบบนี้ลักษณะนี้เหมือนกัน ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมจนจะจบคลิปวิดีโออย่างไรก็รบกวนช่วยกรุณากดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อแบ่งปันความรู้ ไปหาท่านที่ ท่านรู้จักนะครับ จะได้รับดูชมกันว่า สามารถที่จะแก้ไขเองได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้อง เรียกใช้บริการช่างนะครับเอาเสียบผิดเสียบถูกนะครับ บางทีช่างไม่ว่างมาแก้ไขให้เรานะครับ นิดๆหน่อยๆเราต้องแก้ไขเองนะครับ ยุคนี้ <coughs> ยุคโควิดนะครับ บางทีก็กลัวโควิดกันด้วยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาถอดแก้ไขก็อย่าลืม ปลดคัทเอาท์ตัดเบรกเกอร์ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ตัดแบบนี้นะครับ สมมติว่าในกรณีที่มันเสียบไม่เข้า บางทีปลั๊กมันตัวผู้มันหัวเล็กหัวใหญ่หัวโตไม่เท่ากันนะครับ ไม่มีอะไรที่ <laughs> มันเสมอ มันจะมีอะไรเล็กอะไรใหญ่อยู่ประมาณนั้นนะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชม หากผิดถูกอย่างไรก็ต้องขอโทษขออภัยไว้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ